สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Toygushow อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว MazingerZ Metal Build นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็รู้สึกจะ วางจำหน่ายในปี 2018 นะครับ ด้านหลังก็จะเห็นเลย หลังกล่องจะมีรายละเอียดของ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน พอเราแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเจออุปกรณ์หลากหลายเลยนะครับ ซึ่งในกล่องขวามือนะครับ ที่เป็นกล่องโฟมนะครับ จะมี2ด้าน ด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวมาชิงก้า พร้อมกับอุปกรณ์พวกยานของเขาที่ใส่ที่หัวนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวฐานรอง แล้วก็ที่เสียบสแตนนะครับ แล้วก็จะมีตัวคู่มือนะครับ วิธีการเล่นวิธีการประกอบต่างๆนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเข็มขัดต่างๆที่ไว้ติดกับเจ็ตวิงนะครับ เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับในการเล่นนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นตัวเจ็ตวิงตัวมือของมาจิงก้าในรูปแบบต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกจรวด มีแท่นตั้งที่ไว้ติดกับฐานตั้งของมาจิงก้าไว้โชว์นะครับ แล้วก็พวกใบมีดนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว Toygushow จะมารีวิววิธีการเล่นให้ดูกันอีกรอบนะครับ แล้วก็จุดขยับต่างๆของหุ่น MazingerZ Metal Build ตัวนี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามรับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ